สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ทุกคนก็อาจจะลืมไปแล้วนะครับ ว่าผมคือใคร ผมก็คือ Mr.1234 นะครับ ผมกลับมา comeback แล้วนะครับ หลังจากที่แบบไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ 2 ปีได้นะครับ เออ นานมากๆเลยนะครับ ผมก็จะกลับมาทำคลิปนะครับ ก็ย้อนไปดูตัวเองวัยเด็กก็ทำอะไรบ้างก็แบบโอ้โหกูทำอะไรลงไปอะเมื่อก่อนอะ ซึ่งผมก็แบบว่าอยากจะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมนะครับ แต่มันจะเป็นคอนเทนต์ที่แบบมีคุณภาพอะครับ มีคุณภาพกว่าเมื่อก่อน คือเมื่อก่อนกูทำอะไรลงไปกูยังไม่รู้ตัวเลยนะครับ เอออย่าก็ผมก็จะกลับมาปั้นช่องต่อนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากติดตามก็ติดตามได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็จะกลับมา comeback นะครับ จะกลับมาทำช่องอะไรไอ้เหี้ยเพื่อยากๆเพื่อ ก็จะกลับมาทำคอนเทนต์ในแบบ พวกเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกแบบ reaction คอนเทนต์พวกเล่นเกมอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็แบบ Q&A อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ ฝากทุกคนมาติดตามผมกันด้วยนะครับว่าผมกลับมา comeback แล้วเด้อสวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูมากๆเลยนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงโควิด ทุกคนก็อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ